สวัสดีค่ะ
ไม่พอใจมาก บังคับไม่ถ่าย มาเป็นแบบคนถือของ
บ้านิดเดียวเองเดี๋ยว
<laughs> มีเรื่องให้คิดเยอะ
คิดเยอะเราคิดเยอะแล้วอะไรจะ นิดนึงนิดเดียว สวีทนิดนึงนะคะ พอยัง
เดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวไปถึงค่อยบอกตอนนี้ไม่รู้
ลืมเจ้าถิ่นนะ
บ๊ายบาย
เขาพามาเที่ยว บายเจอกันอีกรอบ
เจอ
เดี๋ยวเรา ข้ามสะพานเราจะไปอีกสวนหนึ่ง มีกลิ่นหอมๆเหมือนผักแป้นเฮ้ยเขาใส่อะไรนะเขาใส่ในเหมือนผักที่เขาใส่ในต้องโทษโม
ที่ปล่อยให้เรามาเพ้อเจ้อแบบนี้ไง
ว่า ถูก ไปบอกโมเลยนะเข้ากัน
เดี๋ยวเราก็ต้องกลับไปฝั่งโน้นอยู่แล้ว จักรยานซึ่งเราไม่มีต้องเดินออกไปโน่นหน้าสวนโอ้ไม่ไหวไม่ไหว พอแค่นี้ก่อน
เออบ้าบอจริงว่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย